สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม junqko เหมือนเดิมครับอ่า แล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับ พยัคฆ์เมฆาหรือน้องกล้าหาญของเรานั่นเองครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว ตัวพยัคฆ์เมฆาให้ดูนะครับ ก็ เริ่มต้นที่ดู skill ของมันก่อนนะครับเป็น อยู่ในหมวดอัศวินพิเศษนะครับแล้วก็มาดูครับ นี่ครับผม ก็ skill อันนี้เป็น passive นะครับก็จะมีโอกาสที่จะหลบได้นะครับหลบได้นี่หมายหมายถึงว่า ศัตรูเนี่ยเหมือนติดตาบอดตลอดเวลานะครับเวลาที่ตีเจ้าพยัคฆ์เมฆาเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดติดช็อตติด stun ติดชาหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็จะไม่สามารถหลบได้นะครับแต่ว่าถ้าติดตาบอด อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะยังหลบได้นะครับ ก็ยังโกงมากๆครับแล้วก็มี Void Shield ถึงห้าครั้งนะครับเท่าปาสคาวเลย และแถมยังเพิ่ม Attack ให้กับตัวเองอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โกงมากครับ แล้วก็ skill นี้ครับ อ่าเป็นสร้างความเสียหายกายภาพ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะให้ทั้งทีมนะครับสองฮิต แล้วก็ทะลุ buff ไม่สน def ด้วยโอ้โหเหมือนลูลี่ครับอ่า ก็ skill ต่อไปครับ อ่าสร้างความเสียหายกายภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และของพลังโจมตีจำนวนสองครั้งครับสองฮิตแล้วก็ให้แก่ศัตรูที่มีพลังโจมตีหรือพลังโจมตีเวทสูงสุดสามตัวนะครับ เป็นการโจมตีแบบ critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามเป้านะแล้วแถมยังเร่ง turn อีกสาม turn โอ้โหโกงมากครับทีนี้เราก็ไม่ต้องหวังผลจากคาม่าอย่างเดียวครับหวังผลจาก skill ของเจ้านี่ด้วยครับ ต่อมาเป็น skill awake นะครับ ก็เป็น skill หมู่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และทะลุ buff และทำให้เป็นอัมพาตสอง turn ครับ อัมพาตห้าตัวเหมือนหมิงหมิงครับแถมทะลุ buff ด้วยแรงด้วยครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มาดู skill ก่อนครับ ปั๊บ ปั๊บ อือหือสวยมากครับ โอเค skill บน มันจะไปแบบรวดเร็วครับจึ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 บ คือมันแอนิเมชันนานมากครับ อ่า skill awake ครับมี เจ ดี ขึ้นมาปั๊บปั๊บอือหือ นี่ขนาดเอาซูมออกเนี่ย มันก็ซูมให้ครับ โอเค skill awake มันก็ซูมให้นะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมจะ ไปรีวิวการลง arena ระดับ สี่พันแปดร้อย ขึ้นไปนะครับอ่า แล้วก็ดูของที่ผมใส่ด้วยนะครับ เป็นสองเร็วนะครับ เร็วยี่สิบแปดเท่านั้นนะครับ ไม่มียี่สิบเก้านะ หาไม่ได้ แล้วก็ สองเลือดครับ เลือด top โอเค เดี๋ยวเราไปดูครับ speed เนี่ยมันจะเท่าลินนะครับ แล้วก็ แย่งกันออกกับลินนะครับ ผมเลยใส่ระดับ stun ไป passive ก็เหมือนเดิม ตัวอื่นของเหมือนเดิมนะ ไปห้าตา อือ ตาแรกครับผม โอ้โดนเขาเปิดก่อนครับ แต่ผมว่าผมน่าจะได้ skill ก่อนครับ นี่ไง สไปร่วงไหม ปึ๊บพับปึ๊บปั๊บครึ่งหลอดครับผม ยิงซ้ำไปอีกหนึ่งดอก เอาครับคาม่าเขา ดูครับว่าจะหลบได้ไหมนี่ครับหลบได้หนึ่งฮิตนะครับเท่ากับเสียวอยชิลไปแค่ครั้งเดียว โอเคนะ หลับฟอร์มไป โอเค สไปร่วงไปแล้วนะ เอาละครับปาร์ตคาวฝั่งเขาบัฟ ไม่มีปัญหาครับเร่ง turn ออกไป อ่าเรายังเหลือเร่ง ของแทโอกับของไอ้กล้าหาญนะครับ ฉะนั้นเราก็ ไม่ต้องห่วงครับ อ่า fix damage มาดูครับ นี่ครับหลบได้สองฮิตนะครับเท่ากับโดนของไอ้นั่นแค่ฮิตเดียวอ่าเนี่ยครับเร่งสาม turn ไปครับดูแทโอนะ หายไปซะอื้อหือโคตรโกงครับ ดูครับหลบได้อีกไหมนี่ครับหลบได้หมดเลยสองฮิต โกงมากครับ นี่ skill awake ตบตบตบ เรียบร้อยครับติดชาเห็นไหม นี่เวลสามสิบนะครับสามสิบเท่านั้นโอ้โห เพื่อนๆจะไม่เปิดเหรอถ้าเกิดมันโหดขนาดนี้ อวยซะเยอะเดี๋ยวตาต่อไปแพ้ครับ ไปนะครับหนึ่งศูนย์ เจอห้าพันครับผม Crowded โอ้โหทีมถึกนี่จะ ค่อนข้างยากครับผมลองเจอมาแล้วมัน อยู่ที่ดวงครับชนะบ้างแพ้บ้างนะ เอาละครับยัดโอ้โหคิดมีแหวนวอยชิลครับ ปึ๊กปักปึ๊กปัก อารินฮิว เอาละครับลบ buff สวยครับลบ buff เจฟนะ แต่ไม่รอน่าจะรอให้คริสตายก่อนนะ โอเคครับเคลียร์เกาะ บึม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  ฟาดซ้ำไป ทีมถึกนี่สู้ยากครับบอกเลย จึ๊บ โอ้โหเร่ง turn ไปสอง skill นะครับ เดี๋ยวดู skill นี้สิ cooldown เก้าสิบวิเท่านั้น เอ้ยนี่ครับหลบ skill awake ของอีวานด้วย เอาครับพลสลับฟอร์ม เอาอีคารินขึ้นมาก่อนสิ เออ ฮิวโอ้โหฮิว สามี เออเก็บไปหนึ่งชีวิตคารินนะ แต่มันต้องชุบเอสครับตาม step โอ้ใช้ skill awake เลยแจ่มครับ เนี่ยครับวนมาเสร็จแล้ว skill ของกล้าหาญนะ ปึ๊บปับปึ๊บพับ ซ้ำไปโอ้โห สวยครับ สวยนะครับสวย เนี่ยครับมัน <laughs> แพ้ตรงนี้ครับโดนคริสฮิลนะ เออ skill awake มาแล้วเว้ย โอ้โหตาย ตายคู่อย่างนี้ โอ้โห ถ้าไม่ตายนี่ผมว่ามีลุ้นนะเพราะว่ามันจะ skill awake แล้วก็ติดช้าทั้งทีมนะครับ แบบนี้น่าจะไม่ไหวละ นะ โมตามเมื่อกี้ไปเยอะครับ ยอมรับความพ่ายแพ้ครับเออติดเดทตายไปเลย ฝั่งเขาเนี่ยมีแค่เอสครับที่เร่ง turn ฉะนั้น เราจะต้องรอกันยาวๆหรือไม่ก็ต้องรอให้มันเดทตายไปครับ อ่ะ stun มา เอื้อ บอกตรงๆครับว่าไอตัวใหม่เนี่ยกล้าหาญนะครับยังแพ้ทีมถึกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอามาเจอทีม speed ด้วยกันนะครับ ผมว่าชนะครับ คือเราจะได้เปิดก่อนนะถ้าเกิดทีมที่เขายังไม่มีกล้าหาญนะครับ โอเครอบที่สามลุย เจอคุณทิวศูนย์ศูนย์ครับ ทีเป็นเก้านะ อ่าทีม speed ว่ะ เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ น็อกน้ำแข็งไปป้าบอือกินไปครับ วอยชิลไอ้สไปซ์หมดละ เนี่ยครับมันหลบได้บ่อยมากๆนะครับ เป็นแบบ key หลักเลยที่ทำให้มันโหดนะครับ skill หลบเนี่ย มาสไปซ์ไปอยู่หลังหนึ่งเว้ย ลินเขามีเดทแน่นอนจุดนี้ ยิงสองฮิตแบบนั้นสไปซ์หน้าหนึ่งครับ เออ เร่ง turn ออกไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยแทโอหนึ่งศพ เอาละ fix damage มาสไปซ์ผมน่าจะไปสวรรค์ เคหลบได้หมดเลยอะเมื่อกี้เห็นไหม เอาละครับหน้าเป้าใช่ไหม skill นี้ ปุ๊บ อืมอืม แรงครับแรง skill awake มาแล้ววะ จะตายแล้วครับ อืมกล้าหาญจะตายครับ มาละขอก่อนตาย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 ฝากรอยแผล ตบ ไม่ติดตันครับ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ยยังไม่ตายครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมยังไม่ตายครับ ปุ๊บปับปุ๊บปับ อือโอ้โหหลบได้หมดครับ โต้กลับไปเออ ยังไงครับอย่างเงี้ย นึกว่าจะแพ้ครับ เออ เอาละครับหลบได้ไหมรอบนี้ โอ้ยังหลบได้ครับผม แทโอฝั่งเขาน่าจะหมดละกิว แล้วก็ติดตาบอดอยู่ครับ สบายใจได้เลยเอื้อตายเรียบร้อยครับเร่ง turn สาม turn ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จบครับผม นะสามสิบเรื่องสามสิบเท่านั้น อ่าตาที่สี่ เจอพี่จีน คิดดูครับถ้าเวลสามสองใส่เจมก็โหดอ่ะสี่สิบนี่ไม่ต้องคิดครับ โหดแน่นอน meta นี้ ผมว่าคงอยู่ไปอีกยาวนะครับกับทีม speed เอาแล้วครับมาถึงตบกินฮิตก่อนนะ อืมอืม ทุบมาที่ลิน ไม่เป็นไรครับ อ่ะขจัด buff ออกไปครับ เนี่ยครับถ้าเกิด อะไรวะกล้าหาญได้กด skill awake นะผมว่าช้างทีม มาครับอือหือ โอ้โหลินนี่เกาะไปหมดแล้วครับ ไม่ต้อง skill วง awake ละ awake มาละ เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนไทโอไปก่อนแจ่มครับ คิว awake มา อื้อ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  อื้อ นี่ครับผม จาทั้งทีมครับโอ้โห ถ้าผู้เล่นสมัยก่อนนะครับจะนึกถึงไอ้หมิงหมิงครับ ปาพึ่งมาทีไรชาทั้งทีมจริงครับ เนี่ยครับความโหดครับ แล้วก็เราก็ยืนรอตีสบายๆชนะไปเลยนะ แต่ว่าเห็นให้ชัดแล้วนะครับว่ายังแพ้ทีมถึกนะครับ ทีมถึกเนี่ยมันต้องใช้ดวงค่อนข้างนิดนึงนะถ้าเราเล่นทีม speed เนี่ย เอาเร่งหน่อยลูก อ่ะ เร่งเร็วเร่ง อ่ะช็อตไป ก็นานจริงๆครับ skill เร่งสาม skill นะ ไม่ใช้สัก skill ครับ ชึบชึบ ชึบชึบ มาครับตายคาม่าเป็นคนเก็บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะผ่านไปแล้วครับ รอบสุดท้ายนะ นี่ผมเล่นมาตั้งแต่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับกล้าหาญเนี่ย ขึ้นมา สี่พันเก้าร้อย แบบง่ายๆนะครับ โอ้เจอทีมถึกอะ แย่ครับ บอกเลยว่าทีมถึกนี่มันเป็นอุปสรรคจริงๆ ปึ๊กปักปึ๊กปักปึ๊กอื้อหือ ยู เอส ไป เฮ้ ตายไหมเนี่ยคริส อืมโอ้โหคริสเหลือไว้ทำไมอะ โอ้โหข้างไว้ชีวิต โอเคครับคริสน่าจะร่วงนะ จุดนี้ครับไปแล้วหนึ่งชีวิต อีวานยกดาบขึ้นมา ซับ หลบไม่ได้ครับรอบนี้ เอาละครับห้าเป้า กินค้างไป เออจริงๆไม่ต้องกินครับ ทีมถึกมันไม่มีอะไรให้กินอยู่ละ เอาละครับผมแต่เจฟเนี่ยยังมี กันสถานะอยู่นะ เอาไม่ติดเลย โอ้โหครั้งนี้ซวยครับ ทีมถึกก็ยังโหดอยู่ครับใครเล่นทีมถึกก็ ดีใจด้วยครับ <laughs> ยังโหดอยู่นะโหดมากครับ อื้อตายแล้ว เรียบร้อยครับ ปึกปักปึกปักอื้อหือน้ำแข็งแตกตายครับ คารินชุบขึ้นมาด้วยยู awake ครับ เก็บคริสก่อนได้ไหม คาม่าโอ้โหคาม่าไม่เก็บอ่ะ ปึ้มเรียบร้อยครับลงไปสอง คารินฟื้นมาหนึ่งชีวิตยิงซ้ำ โอ้ยแรงมากครับ อ้าวทำไมไม่ฮิวอ่ะ บั๊กหรือเปล่าครับ ชุบเหรอโอ้โหชุบอีวานบ้าไปแล้ว เนี่ยครับดูไว้นะความโหดของทีมถึก ยังไม่หายไปไหนครับ ทีมถึกเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย ไปครับปึกปักปึกปัก เกาะหมดตายเอง ลาโลกครับผม เออ อืม ตาย ตายแน่ๆ พ่นเข้าไปครับผม เวลาเจอทีมถึกนี่แบบเซ็งเลยครับ แต่เวลาเจอทีม speed นี่มันมากครับ เออ ตบกันมันแน่นอน สำหรับกล้าหาญนะครับ ก็ จากที่ลองใช้ดูแล้ว ผมว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโหดครับ เพราะ speed เนี่ยสูงเท่ารินเลยนะ แล้วก็ยังสามารถเอาไปลงหอลงอะไรได้นะครับ เพราะว่า skill มันแบบ หลากหลายกินครั้งกินฮิต เยอะมากๆครับผม แล้วยังมีหลบด้วย หลบเนี่ยสำคัญมากๆครับ เพราะว่า ทำให้มันรอดตายได้ครับ มันเปรียบเสมือนแบบมี Void Shield มากกว่าห้าครั้งเลยนะ คือมันหลบได้แบบบ่อยมากครับ ถ้าเกิดอยากลองอยากรู้นะครับว่าหลบได้ขนาดไหนเนี่ย ลองไปลงในดันเนี่ยครับ ดันของ เนี่ยครับ นี่นะ เออ ลองลงดูครับ มันหลบบ่อยมากครับ ผมแพ้ไปแล้วรอบนึงนะ เออ มันต้องทำให้มันช็อตหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สรุปความน่าใช้ใน Arena ก็ให้เต็มไปเลยครับ ส่วนโหมดอื่นๆก็ คงมีประโยชน์แหละครับ มีประโยชน์แน่ๆครับ ได้ใช้แน่นอนก็อย่าลืมหามาปั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ใครอยากคอมเมนต์แนะนำอะไรผมหรือว่าอยากให้ผมช่วยจัดทงจัดทีมอะไรก็ inbox เข้ามาในเฟซได้นะครับ แต่อย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ channel ของผมและวิดีโอของผมด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เพื่อวันแห่งศักดิ์ศรี